เสือกมาหิวอะไรกันป่านนี้ ดีที่มีโจ๊กยี่ห้อนี้มาช่วยชีวิต
ชื่ออะไรอะเก๋มาก
โจ๊กสามคุณยายของแท้ต้องคุณยายสามคนเท่านั้นเห็นเป็นคุณย่านี่ปลอมเลยนะ
ของ ถ้า โอเคหมดแต่เล่นรีบต้มเหอะ
กูชอบโจ๊กแบบสำเร็จรูปของเจ้านี้มากเพราะว่าของเขาว่าเป็นโจ๊กข้าวหอมมะลิไม่มีโซเดียมไม่มีวัตถุกันเสียจะย่องมากินตอนดึกก็ไม่รู้สึกผิดแถมนอนหลับต่อได้ไม่อืดท้องรสชาติเขาจะจืดๆหน่อยนะเพราะเขาว่าไม่ได้ปรุงแต่งอะไรเลยฉลากอะเขาจะเขียนว่า1กระปุกกินได้ถึง8ชามเอาจริงป่ะเท่าที่กูกินมา15
เพราะ ไม่ ถ้า แถม รส เพราะว่า ตรง แต่เอา
up เลยด้วยซ้ำกระปุกหนึ่งอะคือใหญ่มากแต่จากที่เหลือภาพก็รู้เลยว่าย่องกินตอนดึกบ่อยวิธีทำก็แค่ตักใส่ชามเทน้ำร้อน
เพราะ สับ วิ อือ
แค่โคเรไม่กี่ทีก็หอมมากเพียงเท่านี้ก็จะได้โจ๊กที่นุ่มฟูแล้วก็ดูดีพร้อมรับประทานใครที่กลัวจืดเกินไปกูแนะนำว่าให้เติมวัตถุดิบง่ายๆจะใส่หมูหยองเข้าไปเพิ่มแล้วก็ไข่ลวกอีกต้มในกาไปเลยแล้วกันเร็วดี
เพียง พัน กู ง่ายมากไม่ต้องทำอะไรเลยแค่นี้ก็ได้กินแล้ว
ส่วนถ้าใครที่ไม่ชอบกินดึก
มึงจะเก็บไปกินตอนเช้าก็ยังได้
ทำง่ายไม่เกิน5 นาทีรับรองว่าไม่ไปทำงานสายแน่นอนยกเว้นแต่จะตื่นสายเองมีหนำซ้ำน้องราคาแค่หลักร้อยถูกกว่าเดินไปซื้อโจ๊กหน้าปากซอยอีกมึง
มี โอเคคุณป้าขายโจ๊กได้มองขวางกูแล้ว